โรงเรียนสหมิตรวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 66 หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านจาน อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนเอกชนการกุศล ของกระทรวงสาธารณสุข จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมีหอพักสำหรับนักเรียนที่อยู่ไกล ไม่สามารถที่ไปกลับได้ ถ้าผู้ปกครองที่สนใจที่จะให้ลูกมาเรียนที่โรงเรียนสหมิตรวิทยา เรามีหอพักสำหรับเด็กๆที่พักอยู่ที่หอพัก หอพักที่ โรงเรียนจัดให้กับเด็กๆ เรามีพ่อบ้านแม่บ้านที่คอยดูแล เด็กๆ เมื่อโรงเรียนได้รับคำสั่งจากทางราชการ ให้ จัดการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไลน์ ก็ โรงเรียนให้คุณครูได้ไปติดตาม ไปเยี่ยมเด็กๆตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วคุณครูได้กลับมานำเสนอปัญหาสำหรับเด็กๆนักเรียนที่ ในการเรียนการสอนออนไลน์ เพราะในบางหมู่บ้าน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi ไม่มีคลื่นมือถือ เด็กๆจะต้อง เดินจากหมู่บ้าน ขึ้นไปหาคลื่นมือถืออีก บางหมู่บ้านไกลถึง 5 กิโล บางหมู่บ้านไกลถึง 8 กิโล กว่าจะมีคลื่นมือถือ และไม่มี เพิงเรียนอีก ก็ ต้องขอบคุณ ท่าน ดร.ชินเวชสารศาสตร์ที่ได้ มอบงบประมาณ ในการสร้างเพิงเรียนให้กับเด็กๆ แล้วมีการจัดซื้อ power bank ให้กับนักเรียน ที่จะใช้เป็นแบตสำรองในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ วันนี้ได้ให้คุณครูได้ไปมอบอุปกรณ์ power bank ให้กับนักเรียนที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง และขอบคุณคุณครู ขอบคุณทุกๆท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนักเรียนในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงเนาะจุดหมายแรกเนาะที่เราจะมอบ power bank ให้กับนักเรียน สิ่งที่จะมอบให้เด็กครั้งนี้ก็เป็น power bank ที่จะไปใช้ใน การ เรียนออนไลน์ต่อไปนะครับ ซึ่งหมู่บ้านที่จะให้เด็กก็คือหมู่บ้านห้วยกุเลยครับหมู่บ้านคือตัวแทนทั้งหมด2คน
Power bank เนี่ยวิธีการใช้ สามารถใช้ได้2เครื่องพร้อมกันนะครับ ก็ใช้ได้เลย ลองดู แต่ว่าเราต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่3 ก็ชาร์จ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้เดินทางมาที่หมู่บ้านน้ำสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ครั้งก่อนเรามาดูเกี่ยวกับปัญหานะครับ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเราไม่ได้มานะครับ แล้วก็เดินผ่านขี่รถผ่านไปนะเพราะว่าเด็กไม่ได้มาเรียนนะครับ และครั้งนี้เรามาเด็กมี 3 คนที่มาเรียน และวันนี้ก็นำ power bank นะครับที่ได้รับมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็เอามามอบให้กับเด็กๆ และในจุดนี้เป็นจุดที่ มีสัญญาณโทรศัพท์อีกที่ในหมู่บ้านน้ำสอมนะมันจะมีอยู่ 2 ที่ นะครับ ที่จะเรียนมีจุดที่ 1 แล้วก็มันมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่บนดอยที่ครั้งก่อนที่เราได้ไปนะครับ แล้วก็บรรยากาศในรอบๆของเรานะครับ ก็จะมี นักเรียนที่มาเรียนแล้วก็หลังคานะครับ ก็ เป็นในลักษณะที่เราเห็นกันนะครับ
ตอนนี้เราเรียนวิชากันอะไรบ้าง เราเรียนวิชาอะไรครับสุดหล่อ
โอเค
คุณสั่งไว้ ของเรา
สัญญาณเข้าไม่ได้ใช่ไหม
พูดสิ
อ๋อสัญญาณไม่มีใช้ระบบอะ เนี่ยเรียกสัก
ทำไปคิดเขียนกัน
นี่มาตรงนี้หมดเลยใช่ไหมคนอื่นไปเรียนที่อื่นมีอยู่ไหมด้านล่างไม่กี้เจอไป2 คน 3 คน นะครับ เด็กๆนะครับ ครั้งก่อนเรามา ครั้งหนึ่งแล้วก็เรามาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็มาดูเด็กๆได้มาเรียน และครั้งนี้ก็อยากมาถามเกี่ยวกับเด็กๆที่มาเรียนไปแล้วเกือบจะ2 เดือนว่าเราได้เจอปัญหาอุปสรรคที่ มันมีมากกว่านะครับ มากกว่าที่เราเคยมาที่ผ่านมานะครับ อยากจะทราบจาก ปากของเด็กๆเองนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกหรือว่าเจอปัญหาอะไรไปบ้างนะครับ
ค่ะวันนี้หนูก็จะมาพูดถึง ปัญหาของ พวกเราที่ได้เจอ ในการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ปัญหาที่พวกเราเจอก็คือที่บ้านพวกเราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ไฟฟ้ามาไม่ถึงค่ะแล้ว บางครั้งฝนตกหนักพวกเรา ก็ขึ้นมาเรียนออนไลน์ขึ้นดอยทางก็ลำบากค่ะ แล้วก็ บางครั้งอาจจะ มีสัญญาณติดๆขัดๆเข้าเรียนไม่ได้ค่ะ แล้วก็ต้องกลับไปชาร์จแบตบางคนแบตโทรศัพท์ไม่ทนแล้วก็ตอนเที่ยงอะไรพวกนี้ค่ะต้องไป ชาร์จแบตค่ะ ขึ้นมาก็ จะเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็ไม่ทัน ครูอะไรพวกนี้ค่ะเข้าเรียน
ตชงซาซากจานะเลแบบผสมมาโลดา บะคาออนไลน์แต่ก็ตะเคมาว่าซาดิดาดิเลนี่ฮีปานี่เนี่ย
ตะกอระเคนมีอูโตวะ
โตนะ
โทรศัพท์สายาวมีอูโตวะบลอปเตือนนี่ได้นี่เจ ลาเสียนี่เนี่ยบากา บาดิสปาหูไปเบดปอกยม ตัวไปมันคงไม่จูนี่ แต่มันกูรอแล้วบ้าคอรอไม่อูรอไม่อูเฮรอ
เดลนี่ฮีผสมไปกัน
ภาษาโหจิกะ เจ๊กะจิกะ
เดินเสมอจนได้โจที่จะมาเจอนะดิสเตปาลา
ซาลาเลไม่อู
อูดิซาเลเตพูดแบกันมา ผสมชัด
ไม่ชาเบเซตะกูรอมันละคอชาเซมาละคอนี่ไม่อูโรเวนะ กว่ามาลัวที่ต่อเทียนเนี่ยหมอชาเนี่ยอูเซมาลัวแบบเบ็ดกอรอ
อ๋อ โอเค
ปะหาดอกสมดุลนี่นะจี ซาเกินยอเยซา
Ne cha ne de ne cha ne mo be pato ro ye. Ne u he ne le mo be wo ne to.
คะแนนมารู้ตอนนี้มารู้ลูกกันเดินมารู้ก็ดูโก
มาลูเดยังมาจากโทรศัพท์สายยาวเดี๋ยวไปดูแล้วมาลู
อะไรถอดแล้วจะไปยอทอที่นี่ไปเนาะ อันนี้เดี๋ยวก็คือ เก็บสกอร์ที่เหมาะว่าเออมันเป็นตำรวจบาดดีนี่ก็คือ มันจะเป็นข้าโดนเนาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรพิพิทักษ์กุลค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนสหมิตรวิทยาอยู่ชั้นม.3/1 ค่ะ วันนี้พวกเรามีความยินดีมากเลยค่ะ ที่เห็นคณะคุณครูได้คอยมาเยี่ยมเยียนพวกเราหมู่บ้านน้ำส่ำนะคะ และขอขอบคุณคณะคุณครูแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มอบ power bank ให้กับพวกเรานะคะ พวกเราขอสัญญาว่าจะนำสิ่งที่ พวกท่านมอบให้นำไปใช้ในการเรียนออนไลน์ครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้มอบ power bank ให้กับพวกเรา
หนูก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปข้างหน้าค่ะ
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่เราได้ลงพื้นที่ติดตามนักเรียนเรียนออนไลน์ที่ผ่านมานะครับ เราได้พบปัญหาหลายๆเรื่อง เช่น สัญญาณโทรศัพท์ ไฟฟ้า การเดินทางหรือ สถานที่เรียนก็ตามนะครับ ทีมงานนะครับได้กลับมานำเสนอ ปัญหาต่างๆให้กับ ทางโรงเรียนและ หาแนวทางในการแก้ปัญหา ซึ่งเรามีข้อสรุปก็คือจัดหา แบตสำรองให้กับนักเรียนหรือ power bank เพื่อให้นักเรียนได้มีแบตสำรองในการชาร์จโทรศัพท์ โรงเรียนสหมิตรวิทยาขอบคุณทีมงานที่ลงพื้นที่ในการติดตามนักเรียน ขอบคุณครูโรงเรียนสหมิตรวิทยา และก็ขอบคุณผู้สนับสนุนในการจัดหา และก็แก้ไขปัญหาร่วมกันในครั้งนี้ สุดท้ายก็ขอให้ท่านที่มีส่วนร่วมได้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสำเร็จในชีวิต และขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณครับ